สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะนักเรียนก็อยู่กับครูแก้วกนกการอีกแล้วนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะและในวันนี้ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องการละเล่นของเด็กไทยค่ะ และนี่ก็คือผังสาระการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องการละเล่นของเด็กไทยนะคะแต่ในวันนี้ค่ะหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันนั่นก็คือ หมอนซ่อนผ้านั่นเองค่ะ และสำหรับมาตรฐานการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องนี้ค่ะคือมาตรฐานส สามจุดสอง นั่นเองนะคะตัวชี้วัดก็คือระบุและเล่นการละเล่นของเด็กไทยค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้ค่ะมีสามข้อด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง ค่ะอธิบายกติกาและวิธีการเล่นมอญซ่อนผ้าได้ สอง ค่ะเล่นการละเล่นมอญซ่อนผ้าได้ถูกต้องและ สาม ค่ะชื่นชมและเห็นคุณค่าการละเล่นของเด็กไทยค่ะ ค่ะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะครูก็มีภาพมาให้นักเรียนร่วมกันสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามครูกันก่อนเลยนะคะการละเล่นของเด็กไทยที่ควรรู้จักนั่นเองนะจากภาพค่ะนักเรียนลองดูสิคะว่าคือการละเล่นอะไร ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะหมอนซ่อนผ้านั่นเองนะคะเอแล้วนักเรียนทราบได้อย่างไรคะว่านี่คือการละเล่นหมอนซ่อนผ้า เก่งมากเลยค่ะก็คือสังเกตจากภาพก็คือผู้เล่นเนี่ยนั่งเป็นวงกลมนั่นเองนะคะแล้วก็คนยืนเนี่ยถือผ้าซ่อนไว้ข้างหลังคล้ายการเล่นหมอนซ่อนผ้านั่นเองค่ะ เด็กๆคะการละเล่นหมอนซ่อนผ้าเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะเพื่อฝึกการสังเกตและก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ การละเล่นมอญซ่อนผ้าค่ะนักเรียนทราบไหมคะว่ามีจำนวนผู้เล่นกี่คน ยอดเยี่ยมมากค่ะไม่จำกัดจำนวนผู้เล่นนั่นเองนะคะจะเล่นกี่คนก็ได้นะ อุปกรณ์การเล่นมอญซ่อนผ้าค่ะนักเรียนทราบไหมคะว่าการละเล่นมอญซ่อนผ้าเนี่ยมีอุปกรณ์ประกอบการเล่นคืออะไร ใช่แล้วล่ะค่ะมีผ้าหนึ่งผืนนั่นเองที่เป็นอุปกรณ์สำหรับประกอบการเล่นมอญซ่อนผ้านะคะค่ะเด็กๆคะสำหรับในเรื่องของการเล่นมอญซ่อนผ้ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องของวิธีการเล่นมอญซ่อนผ้าค่ะ เด็กๆพอทราบไหมคะว่าการละเล่นมอญซ่อนผ้าเนี่ยมีวิธีการเล่นอย่างไร โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะคะหลายคนทราบนะก็ตอบครูมาหนึ่งก็คือ จับไม้สั้นไม้ยาวเลือกคนเป็นมอญคนอื่นๆที่เหลือก็นั่งล้อมวงกันนะคะผู้ที่เป็นมอญก็ถือผ้าไว้แล้วเดินหรือวิ่งไปรอบๆวงนะคะผู้เล่นที่นั่งอยู่ก็จะร้องเพลงพร้อมกันนั่นเองค่ะมีอะไรอีกคะเด็กๆใช่แล้วล่ะค่ะสองค่ะผู้ที่เป็นมอญจะต้องคอยสังเกตว่าผู้เล่นคนใดเผลอก็จะนำผ้าที่ถือไว้อะค่ะไปวางไว้ข้างหลังคนนั้นนะคะแล้วก็เดินหรือวิ่งต่อไปทำเหมือนกับยังถือผ้าอยู่นั่นเองนะคะต้องเนียนนะคะอันนี้นะต่อมาค่ะเด็กๆอะไรอีกคะ แน่นอนเลยนะคะสามค่ะถ้าผู้ที่นั่งรู้ว่าผ้าอยู่ข้างหลังก็จะหยิบผ้าแล้วก็ลุกขึ้นวิ่งไล่ตีผู้ที่เป็นมอญนั่นเองนะคะซึ่งผู้ที่เป็นมอญค่ะจะต้องรีบวิ่งหนีแล้วก็เข้านั่งแทนที่ผู้ที่วิ่งไล่นะคะแล้วผู้ที่ถือผ้าอยู่ค่ะก็จะต้องเป็นมอญต่อไปโดยวางผ้าข้างหลังผู้เล่นคนอื่นๆต่อไปอีกด้วยค่ะ เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะในเรื่องของวิธีการเล่นมอญซ่อนผ้าค่ะหนึ่งเลยค่ะก็คือจับไม้สั้นไม้ยาวเลือกคนเป็นมอญนะคะคนอื่นๆที่เหลือก็นั่งล้อมวงกันผู้ที่เป็นมอญถือผ้าไว้แล้วเดินหรือวิ่งไปรอบๆวงผู้เล่นที่นั่งอยู่จะร้องเพลงพร้อมกันค่ะ สองค่ะผู้ที่เป็นมอญจะต้องคอยสังเกตว่าผู้เล่นคนใดเผลอก็จะนำผ้าที่ถือไว้ค่ะไปวางไว้ข้างหลังคนนั้นแล้วเดินหรือวิ่งต่อไปทำเหมือนกับว่ายังถือผ้าอยู่ และสามค่ะถ้าผู้ที่นั่งอยู่รู้ว่าผ้าอยู่ข้างหลังนะคะก็จะหยิบผ้าและลุกขึ้นวิ่งไล่ตีผู้ที่เป็นมอญซึ่งผู้ที่เป็นมอญค่ะจะต้องรีบวิ่งหนีและเข้านั่งแทนที่ผู้ที่วิ่งไล่ แล้วผู้ที่ถือผ้าอยู่ค่ะก็จะต้องเป็นมอญต่อไปนะคะโดยวางผ้าไว้ข้างหลังผู้เล่นคนอื่นๆต่อไปค่ะ ค่ะนักเรียนทราบไหมคะว่าการเล่นมอญซ่อนผ้าเนี่ยมีกติกาการเล่นอย่างไรมาดูกันค่ะ การละเล่นมอญซ่อนผ้านะคะมีกติกาการเล่นอย่างไรมาดูนะคะหนึ่งเลยก็คือ ผู้ที่นั่งล้อมวงทุกคนห้ามนั่งยองๆต้องนั่งราบกับพื้นค่ะ มีอะไรอีกคะเด็กๆอ่าใช่แล้วล่ะค่ะสองก็คือห้ามผู้เล่นทุกคนที่นั่งล้อมวงหันไปดูข้างหลังเด็ดขาดนะคะห้ามหันไปเนาะแต่อนุญาตให้ใช้มือเนี่ยคลำๆได้นั่นเองนะคะ มีอะไรอีกคะ อ่าใช่แล้วล่ะค่ะสามนะคะผู้ที่เป็นมอญต้องวางผ้าให้ห่างจากผู้ที่นั่งอยู่พอประมาณและเมื่อวางผ้าแล้วห้ามหันกลับนะคะต้องเดินหรือวิ่งต่อไปนั่นเองค่ะ มาสรุปกติกาการเล่นมอญซ่อนผ้าอีกครั้งค่ะหนึ่งเลยนะคะก็คือผู้ที่นั่งล้อมวงทุกคนห้ามนั่งยองๆต้องนั่งราบกับพื้นสองห้ามผู้เล่นทุกคนที่นั่งล้อมวงหันไปดูข้างหลังเด็ดขาดแต่อนุญาตให้ใช้มือคลำได้และสามค่ะผู้ที่เป็นมอญต้องวางผ้าให้ห่างจากผู้ที่นั่งอยู่พอประมาณและเมื่อวางผ้าแล้วห้ามหันกลับต้องเดินหรือวิ่งต่อไปค่ะ และสำหรับการละเล่นมอญซ่อนผ้านะคะก็มีเพลงประกอบการละเล่นดังต่อไปนี้ค่ะ และนี่ก็คือเพลงประกอบการเล่นมอญซ่อนผ้านั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ค่ะครูก็จะสาธิตการร้องให้นักเรียนฟังด้วยนะคะมาฟังกันค่ะ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ ร้องไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะสลับร้องไปเรื่อยๆนะคะ มาถึงช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์กันแล้วนะคะเด็กๆในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์รูปแบบและลักษณะการละเล่นมอนซ่อนผ้าเป็นแผนภาพความคิดดังต่อไปนี้ค่ะ อ่าและนี่ก็คือแผนภาพความคิดนะคะนักเรียนก็ลองคิดวิเคราะห์มานะคะว่าเอ๊ะการละเล่นมอนซ่อนผ้าเนี่ยมีจุดมุ่งหมายคืออะไรจำนวนผู้เล่นเป็นอย่างไรและก็อุปกรณ์การเล่นมีอะไรบ้างนะคะลองคิดวิเคราะห์กันนะคะครูให้เวลานักเรียนสักครู่ค่ะถ้าพร้อมแล้วลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหหลายคนนะคะตั้งใจคิดวิเคราะห์กันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวทีนี้ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันว่าสิ่งที่นักเรียนวิเคราะห์มาจะตรงกับแนวคำตอบของครูหรือเปล่ามาดูกันค่ะ การละเล่นมอนซ่อนผ้านะคะมีจุดมุ่งหมายก็คือ ฝึกการสังเกตและได้ออกกำลังกายนั่นเองนะคะในส่วนของจำนวนผู้เล่นนะคะมอนซ่อนผ้าก็คือไม่จำกัดจำนวนผู้เล่นนั่นเองนะคะและสำหรับอุปกรณ์การเล่นนะคะมอนซ่อนผ้ามีอุปกรณ์การเล่นก็คือผ้าหนึ่งผืนนั่นเองค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความรู้ความเข้าใจกันค่ะ การละเล่นมอนซ่อนผ้านะคะเป็นการฝึกการสังเกตและเป็นการออกกำลังกายอีกทั้งยังเป็นการละเล่นที่ไม่จำกัดจำนวนผู้เล่นด้วยนะคะแล้วก็มีผ้าหนึ่งผืนที่เป็นอุปกรณ์สำหรับประกอบการละเล่นค่ะ ค่ะนักเรียนคะและสำหรับภาระงานชิ้นงานในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมฝึกการเล่นมอญซ่อนผ้าและบันทึกผลการละเล่นนะคะลงในแบบบันทึกดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ และนี่ก็คือแบบบันทึกการเล่นมอญซ่อนผ้านะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วค่ะขอเชิญนักเรียนฝึกซ้อมการเล่นมอญซ่อนผ้ากันได้เลยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะเด็กๆครูเห็นนะหลายกลุ่มนะคะสนุกสนานกับการละเล่นมอญซ่อนผ้ากันมากเลยทีเดียวนะคะเด็กๆคะทีนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันค่ะ การละเล่นมอญซ่อนผ้าค่ะเป็นการละเล่นที่ไม่จำกัดจำนวนผู้เล่นมีอุปกรณ์ในการเล่นคือผ้าหนึ่งผืนนะคะแล้วก็มีเพลงประกอบการละเล่นช่วยฝึกการสังเกตและก็ได้ออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการละเล่นของเด็กไทยประเภทการเล่นมอญซ่อนผ้าไปแล้วนะคะครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มค่ะ นำเสนอการเล่นมอญซ่อนผ้าของกลุ่มตนเองนะคะโดยเพื่อนและครูค่ะจะร่วมกันประเมินผลแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องอีกทั้งยังจะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะจากนั้นนักเรียนก็สามารถประเมินความพึงพอใจในผลงานการเล่นมอญซ่อนผ้าของกลุ่มตนเองได้อีกด้วยนะคะเพื่อเป็นการหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตัวเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้อีกด้วยค่ะ ค่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะขอเชิญนักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอการเล่นมอญซ่อนผ้าของกลุ่มตัวเองได้เลยค่ะ โอ้โห จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอของแต่ละกลุ่มในเรื่องของการเล่นมอญซ่อนผ้าสนุกสนานมากมายเลยทีเดียวนะคะเด็กๆและวันนี้ค่ะครูก็มีตัวอย่างผลงานของเพื่อนนักเรียนมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะมาดูกันค่ะ สำหรับตัวอย่างผลงานของเพื่อนนักเรียนนะคะเพื่อนก็ได้เอามาให้ดูแล้วนะคะก็คือแบบบันทึกการเล่นมอญซ่อนผ้านะคะครูก็หยิบยกตัวอย่างของเพื่อนนักเรียนนั่นก็คือชื่อเด็กหญิงผ้าแพรนะคะนามสกุลใฝ่ดีค่ะอยู่ชั้นป หนึ่งทับสาม นั่นเองนะคะเลขที่สามสิบค่ะเพื่อนก็ได้บันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าการละเล่นที่เล่นก็คือมอญซ่อนผ้าค่ะความรู้สึกที่มีต่อการละเล่นมอญซ่อนผ้าเพื่อนบอกว่ารู้สึกชอบนั่นเองนะคะแล้วก็ความรู้สึกเมื่อได้เล่นการละเล่นของเด็กไทยนะคะเพื่อนก็บอกว่าสนุกสนานเพลิดเพลินนั่นเองนะคะถ้ามีเวลาว่างจะนำการละเล่นไปเล่นกับเพื่อนหรือไม่เพื่อนบอกว่านำไปเล่นกับเพื่อนนะคะและสุดท้ายค่ะประโยชน์ที่ได้รับจากการเล่นมอญซ่อนผ้านะคะเพื่อนก็บอกว่าได้ออกกำลังกายครูเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะคะเป็นการฝึกไหวพริบด้วยนั่นเองค่ะ มาถึงกิจกรรมชวนคิดชวนตอบกันแล้วนะคะเด็กๆเพื่อเป็นการวัดความเข้าใจของนักเรียนค่ะว่าสิ่งที่นักเรียนได้เรียนไปเนี่ยมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดวันนี้ครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนค่ะ มาดูกันที่คำถามแรกเลยค่ะการละเล่นใดที่ต้องใช้ผ้าเป็นอุปกรณ์ในการเล่น การละเล่นใดที่ต้องใช้ผ้าเป็นอุปกรณ์ในการเล่นมีตัวเลือกค่ะ หนึ่ง รีรีข้าวสาร สอง หมากเก็บหรือ สาม มอนซ่อนผ้า ติ๊กตักติ๊กตัก ปิ้งเก่งมากเลยค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือมอนซ่อนผ้านั่นเองนะคะที่ใช้ผ้าเป็นอุปกรณ์ในการเล่นค่ะสำหรับใครที่ยังตอบไม่ถูกตั้งสติให้ดีเลยแล้วมาดูคำถามข้อถัดมาค่ะ การละเล่นมอนซ่อนผ้าผู้ที่เป็นมอนต้องทำอย่างไรการละเล่นมอนซ่อนผ้าผู้ที่เป็นมอนต้องทำอย่างไร หนึ่ง นำผ้าไปซ่อนข้างหลังผู้เล่น สอง นำผ้าไปวางที่ตักผู้เล่น หรือ สาม นำผ้าไล่ตีผู้เล่นทุกคนนักเรียนคิดว่าข้อใดถูกคะ นับ หนึ่ง สอง สาม ยอดเยี่ยมมากค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือนำผ้าไปซ่อนข้างหลังผู้เล่นนั่นเองค่ะ และสำหรับคำถามยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆคะตั้งสติให้ดีเลยแล้วมาฟังคำถามข้อสุดท้ายกันค่ะ การละเล่นของไทยมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร การละเล่นของไทยมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร หนึ่ง ทำให้ร่างกายอ่อนแอเคลื่อนไหวเชื่องช้า สอง ทำให้ร่างกายสู้ผอมเคลื่อนไหวเชื่องช้าหรือ สาม ทำให้ร่างกายแข็งแรงเคลื่อนไหวคล่องแคล่วนักเรียนคิดว่าข้อใดคะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ปิ้งเก่งมากเลยค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือทำให้ร่างกายแข็งแรงเคลื่อนไหวคล่องแคล่วนั่นเองค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการละเล่นของเด็กไทยการเล่นมอนซ่อนผ้าไปแล้วนะคะครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ค่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างถูกต้องนะและอย่าให้ความรู้อยู่แค่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะคะนักเรียนสามารถจัดทำคลิปวิดีโอการละเล่นมอนซ่อนผ้าของกลุ่มนักเรียนนะคะอัดเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็นำไปเผยแพร่ในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook Line YouTube Instagram หรือแม้กระทั่ง TikTok ก็ได้นะคะเพื่อเป็นการสร้างความสุขความบันเทิงให้กับผู้ที่ได้พบเห็นได้อีกด้วยค่ะ พบกับครูแก้วกนกการได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ